คุณพี่ใช้แมกม่าผสมกับปุ๋ยน้ำลาวา แล้วก็ยาฆ่าแมลงมาฉีดทุเรียนเนี่ยพวกแมลงตายดีเลยใช่ไหมฮะ
ตายดีเลยครับ ตายคาใบเลย
ตายคาใบเลย
แห้งเลย
ครับครับ
แล้วได้ผลเป็น100%เลยให้ 100%เลย
100% เลย เจอเพลี้ยอะไรบ้างครับที่สวนนี่ครับ
เพี้ยไฟไรแดงเพี้ยจักจั่นเพี้ยไก่แจ้มีหมดทุกเพี้ยแหละ
ครับ ครับ โอ้สารพัดเพลี้ยเลย
แต่ปราบได้หมด
โอ้ปราบได้หมดเลยค
หมดเลยื
อตายสนิทเลยเนี่ย
ตอนนี้นี่ตายนี่ถ้าตายปั๊บ
ให้มาดูเลยหลังใบหน้าใบหลังใบ
นี่เนี่ยดูได้เลยหลังใบหน้าใบดูเลยไม่มีนี่เห็นไหม
ครับ
ถ้าฉีดใหม่ๆมันจะเป็น เหมือนน้ำมันเลย
โอ้คือตัวแมกม่ามันจะเคลือบที่ใบเลย
โอ้ เคลือบที่ใบเหมือนน้ำมันเลยเพี้ยพอ
เคลือบ ครับ
บินมากลางคืนอ่ะจะมาติด
โอ้ติด
ตอนเช้ามาดูได้เลย
ครับ
ตายคาใบเลยแห้งเลย
ตายคาใบเลย ครับ
50 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร
200 ลิตรครับ
ที่ต้อง7 วันหนึ่งครั้ง
7 วันหนึ่งครั้ง
10 วันหนึ่งครั้ง
ครับฉีดตามรอบได้เลย
ตามรอบได้เลยแต่ถ้ามันไม่มี
ครับ
ก็ไม่ฉีดก็ได้ทุกยาที่ผสมกันแต่ห้ามขาด2ยี่ห้อนี่บวกลงไปให้ได้
คือ ครับ ฉีดยาทุกครั้งต้องมีแมกมากับลาวาทุกครั้งแต่ก่อนใช้ยาฆ่าแมลงอย่างเดียวเห็นผลไหม
ทุก จะว่าไม่เห็นก็ไม่ได้มันไม่ได้ผล 100% ตายบ้างตายบ้างมันก็ต้องฉีดซ้ำบ่อย
ตายบ้างไม่ตายบ้าง ฉีดซ้ำบ่อยแล้วหลังจากใช้แมกมาลาวาผสมกับยาฆ่าแมลงแล้วตอนนี้ต้องฉีดซ้ำไหม
ฉีดตามกติกาไปเลย
อ๋อตามรอบที่เราตั้งไว้เลย
ตามรอบที่เขากำหนดได้เลย
โอ้ครับ
นี่ก็70หรือ 75 ได้เลย
7 วัน 10 วัน 15 วัน ได้เลยโอ้
ได้เลย ได้เลย
อย่างนี้ถือว่าคุ้มค่าไหม
คุ้มสิครับใช่มานะใช่ได้แค่1ชุดชุดที่2ยังใช้ได้ครั้งเดียว
ครับ อ๋อชุดที่สองคือสั่งมาชุดใหญ่เนี่ย
ครับ
เพิ่งใช้แค่รอบเดียว
รอบเดียว
ทำไมถึงสั่งซ้ำครับ
มันดีสิ ไม่ดีสั่งมาทำไมมันโต
<laughs> ครับ หมายถึงว่าฉีด ต้นทุเรียนแล้วเพลี้ยแมลงมันตายก็เลยสั่งซ้ำติดใจ
สั่งซ้ำ จะใช้ไปเรื่อยๆจนกว่าทุเรียนจะหาไม่
โอ้ครับผม